อันยองค่ะ ถึงมหิดลแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังขับรถไปหาที่จอดค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยว่ามหาลัยฉันคือธรรมชาติมากนะคะ มีแต่ต้นไม้
สวยหนึ่งอันนี้ตึกไหนคะตึกไหน
อันนี้เป็นตึกวิศวะนะคะ ก็คือฉันก็จะชอบมาบ่อยมากเพราะมาส่องผู้ค่ะทุกคน
นี่ตึกแดงๆอันนี้
ใช่เขาบอกว่ามันจะเหมือนเป็นหุ่นยนต์ถ้าเรามองแบบว่าแบบมุมไกล เดี๋ยววันนี้จะมาพาทัวร์มหิดลกันนะคะ ว่ามีจุดมีซอกมีตรอกตรงไหนที่เราจะสามารถไปแวะไปจอยไปเอยไปใดได้ค่ะทุกคน มาทั้งทีเนี่ยมันต้องเห็นมันต้องได้ไปดูนะคะที่นี่แหละ
ก็คือถ้าแบบไม่ได้ไปก็คือไม่ถึงมหิดล
เราอยู่อาคารจอดรถใกล้ๆกับมหิดลสิทธาคารนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีร้านสตาร์บัคด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยมากินมาอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าตอนไหนที่ช่วงที่มันสอบเนี่ย เราก็จะอาจจะแบบมีการแวะมาได้อะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยแวะมาหรอกเพราะว่า
เพราะไม่ได้อ่าน
มัน ไม่ค่ะ ไม่มีเงิน ล็อกรถยังวะ อ่ะเดินกลับไปล็อกใหม่
อ่ะไป
ก็เธอเท่ากับโว พอเราเดินออกมาจากลานจอดรถนะคะก็นี่จะเห็นได้เลยว่าอันนี้คือตึกคณะ SC หรือว่าคณะวิทยาศาสตร์นะคะ เชื่อว่าเด็กมหิดลทุกคนน่ะน่าจะมาได้เรียนที่นี่นะคะจะเป็นวิชาเรียนรวมตอนปีหนึ่งไหม
ใช่ SC มาจากอะไร
มาจากอะไรวะ
Science ไง
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เราต้องหาทางลงก่อนเนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปที่คณะสังคมศาสตร์นะคะ หรือว่าคณะ SH ก็ทางตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นทางที่แบบเราเอาไว้ใช้เดินนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าปั่นจักรยานเล่นกัน ข้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นแบบที่จอดจักรยาน
ใช่ใช่
แล้วก็มีแบบที่ล็อกต่างๆด้วยเนี่ยค่ะเฮ้ยทุกคนนิดนึงนิดนึงตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าจุดที่เอาไว้เป็นจุดหยุดรถของรถแทรมนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีเป็นแบบตารางเวลาด้วยว่าแต่ละสายต่างๆ มีแดง เขียวน้ำเงิน
เขียว แล้วมีเหลืองด้วยใช่
ก็คือแบบว่าจะมีแบบตารางเวลาให้นะคะ นี่นะคะก็มาอยู่ที่ไหนคะพูดสิ
ลานมอ
ลานมอใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าลานมอ
เห็นปะ เขามีตำนานอะไรนะตรงเนี้ย
ตำนานอะไรวะ
ที่แบบ อะไรสักอย่างจะเรียนไม่จบหรืออะไรสักอย่างที่ทำอะไรกับตรงเนี้ยจำไม่ได้แล้วว่า
เอาเป็นว่าให้มันเป็นตำนานต่อไปละกันเนาะเพราะว่าเราเรียนจบแล้ว
<laughs> ลืมไปแล้วว่า
นี่ค่ะลานมอจริงๆ อันนี้นะคะก็เป็นทางเดินที่เราจะเชื่อมเข้าไปทางด้านขวาก็คือจะเป็นคณะสังคมนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายก็คือตึก OP หรือว่าตึกอธิการนะคะ ตึกคณะสังคมเขามีตำนานยังไงบ้างครับคุณแม่
เออ เออ
<laughs> ตำนานที่เห็น
อาเล็กไงอาเล็กกับเต้ยเคยเรียนที่นี่มันคือตำนานเหรอวะ
ไม่ตำนานที่อีกอย่างหนึ่งที่คือจะพูดก็คือตำนานเรื่องของกิน
อ๋อใช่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 
แก ของกินคือแบบแก อร่อยมาก
ต้องพูดว่าไงอะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลแม่เขินกล้องอะ
โอ้โหสภาพกับเสียงคือไม่น่าจะเขินได้เลยนะคะดาราหลักของช่องอีกคนหนึ่งนะคะก็คือว่าคุณอ้ำพัชราภานั่นเองค่ะ
เย้
คุณนิ้งนะคะคุณนิ้งเนี่ยก็คือว่าน่าจะเคยมีไปโผล่ในช่องบ้างไหมนิดนึง
นิดนึงใน vlog อะไรอย่างงี้
ก็เรามีโอกาสได้ไปฝึกงานด้วยกัน
ใช่
ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ฉันค่อนข้างสนิทด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่า
ทำไมใช้คำว่าค่อนข้างอะ
เรามีเพื่อนหลายคนจริงๆก็คือไม่ได้อยากสนิทด้วยแต่คือแบบบางทีแล้วก็คือ
มันไม่ได้มันเลือก
มันไม่ได้อะชะเอมนึกออกปะ
มันเลือกไม่ได้เพราะมันเหลือแค่นี้
มันเหลืออยู่แค่นี้มันมีไม่กี่คน
เราเลิกคบกันได้เหรอถามแค่นี้
เลิกไม่ได้เลิกแล้วคือไม่มีคนคบเลยจบ อ่ะแล้วแม่กินอะไรไหนโชว์ซี
นี่อันนี้อร่อยมาก
เก็บปอมันเนี่ย
อร่อยจริงๆมาทุกครั้งต้องกินให้ทายน้ำอะไร
น้ำแดง
พี่
ฉันรู้ออกแล้วคือน้ำอะไรฉันขอตอบได้ไหมน้ำลำไย
อ่ะ แม่ลำไยแม่ดูสิลำไย สมุนไพรชนิดหนึ่ง
เอ้ยฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
สีนี้
ฉันรู้แล้ว
กะ
กระ
กะ
กระเจี๊ยบ
กะอะไรนะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ อย่าฟังผิดนะคะทุกคน Hello girls นะคะก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนคะ
ไปหอสมุดค่ะ
ถามคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่เนี่ยมาบ่อยไหมโอ้
ใช้คำว่าบ่อยมากช่วงสอบแต่ถามว่ามาอ่านหนังสือหรอ
มาทำไมคะ
แม่ส่องอยู่แล้วช่วงสอบใช่ไหมมันจะมีคนจากหลายๆคณะอะ
อ่าฮะ
มาอ่านหนังสือที่หอสมุด
อ๋อแล้วพวกหมอพวกเต้าแบบเต้าทันตะเต้าหมอ
เต้าวินวะ
นาที
คือเวลามาอ่านหนังสือใช่ไหมผมต้องม้วนเสื้อคาร์ดิแกนมาฉีดน้ำหอมฟุบฟุบฟุบ
ปากลิปกลอสนิดหน่อย
พี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหอสมุดมันจะหน้าตาเป็นเยี่ยง มีคาเฟ่ตรงนี้ด้วยนะคะเป็นคาเฟ่ที่แบบเราสามารถสั่งไปกินข้างในได้ นี่ Hi ทุกคนก็นี่นะคะนอกจากว่าโซนที่เราจะเอาไว้นั่งอ่านหนังสือแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นโซนนี้เลยค่ะ
ตรงนี้คือเอาไว้เรียนย้อนหลัง
อือฮึ
ใช่ใครที่แบบว่าเรียนในห้องเรียนไม่ทันหรือว่าขาดอะไรอย่างเงี้ยก็มาเรียนตรงนี้ได้เรียกว่า e-lecture
นะคะคือดีงามมากดูแบบมีความแบบว่ากวดวิชาเนาะ ความมีเพื่อนเป็นสัตวแพทย์นะคะก็คือว่าอะไร
แล้วเราไม่ใช่หรอแล้วฉันไม่ใช่ลูกป้าหรอ
เราเป็นสัตวแพทย์ค่ะแต่ว่าเราคืออะไร
เอกการแสดง
ที่สุดหญิงตอนนี้ก็คือว่าเดินทางด้วยเท้าของเราทั้งสองข้าง
ผิดค่ะฉันเดินทางด้วยปีก
มา
ตอนนี้บะหรือยัง
บะบ่ายาหยา
ป่ายายา
ตอนนี้เราก็ถึงอาคารอเนกปราบแล้ว
มีได้ลงเพราะว่า ML
เป็น ML Mahidol Learning Center มาแล้วลูกจ๋านะคะนี่ค่ะทุกคน I'm so proudly present นะคะดอกกันภัยมหิดล Statue
บีกี
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นส่วนกลางของอาคาร MLC นะคะก็จะเป็นสนามหญ้าแบบนี้แล้วก็นี่ซูมเข้าไปนี่เห็นไหม ทุกคนจะเป็นพระบิดานะคะเป็นรูปปั้นอยู่เนี่ยเวลาที่แบบว่ามีปฐมนิเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะให้มานั่งคุกเข่าตรงนี้ <laughs> คุณคิดสภาพแดดขนาดนี้นะคะนี่แล้วคือฉันก็ต้องนั่งตรงนี้นะคะแล้วผู้หญิงก็คือต้องใส่ชุดพิธีการ
ใช่เป็นกระโปรงสอบอย่างงี้
แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะก็จะเป็นร้านคาเฟ่ทุกคนชื่อร้านว่าเบลนี่ลอนเวอร์แม่ก็ถึงแล้วนะคะก็คือโรงอาหารของ
เปล่า
MU นะคะซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นโรงอาหารที่ฉันแบบกินบ่อยมากโดยเฉพาะช่วงปีหนึ่งทุกคนคือมันอยู่ใกล้หอในมากแล้วก็คือคนเยอะมากแล้วก็คือมีร้านเยอะมากมี2ชั้นนะมีแก
ไหนไปดู
มีชั้นล่างกับชั้นบนไปก็เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปชั้น2นะคะทุกคนชั้นนี้ก็คือกับข้าวเยอะไหม
เยอะทุกทีก็กินแต่ชั้นสองอุ๊ยเยอะกับข้าวเยอะ
ข้าวเยอะค่ะทุกคน คือร้างไม่ไหวค่ะ
เฮ้ยเขาเจ๋งอ่ะโค
เอาไปไหนหมดแล้วว่าปกติตรงนี้คือจะมีร้านไข่เจียวส่งเครื่องป่ะตรงนี้ที่แบบตำนานมากแม่เมื่อกี้โอ้โห
ใช่ แม่
โอ้โห
จู่ๆอากาศก็สดชื่นขึ้นมาจากที่เรามาเมื่อกี้เย็นเลยนะ
แกเมื่อกี้คือจะผู้ชายที่แบบมีความน้องเป็นเด็กไอต้าน่ารักมาก
แล้วมันตัวสูงไอต้าหนุ่มนักกีฬาแม่
พูดเลยว่าทำไมคะ
โอ้สั่น
ทั้งตัวไหม
เฉพาะจุด
เฉพาะสุดฉันพูดเลยว่าเมื่อกี้ร่างทรง ฉันคือทั้งตัวเลยคือเรียกว่าสั่นเทิม
ย่ามาหยาเนาะ
สั่นเทิม แม่เราก็มาถึงครูคอฟฟี่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีอะไรกินบ้าง นิ่งนิ่งนิ่ง ผู้ชายตรงนั้น
ตรงไหนอะเธอชัด
ตรงนั้นไง ตรงนั้นน่ะ
แกชี้เลยได้ป่ะ
เห็นยัง
แม่ไม่เห็นมันไม่ชัดตรงไหน
ไม่เห็นเหรอ ดู ดูตรงนั้น
ดูมันเดิน
กระเทยไปเอาน้ำแล้วนะคะ
ทำไมกันเธอรีบเดิน
ค่ะเราก็จะขึ้นแทรมกันไปคณะดุริยางค์ ฮัลโหลตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะ
บนรถแถว
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไป MS กัน
จุดเช็คอินของมอเรา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อาคารอะไรกันแบบว่า MS แล้วเนี่ยค่ะอาคารคือสวยไม่ไหวค่ะดู อันนี้เราก็เจอเพื่อนของคุณนิงด้วยนะคะ ก็คือว่าแบบ
อ้าวสอง
baby
ตัวเนี้ย <laughs> ที่มหิดลจะเรียกว่าบุ๋ยแล้วก็ถ้ามีตำนานประมาณว่า ถ้าสมมติว่าเห็น บุ๋ยเนี่ย ลงน้ำอ่ะ
เจอเนื้อคู่เหรอ
จะได้ F
เออ
<laughs> ใช่ แล้วถ้าเห็นบุ๋ยขึ้นน้ำก็คือจะได้ A นี่ไงตำนานนี้เรารู้
อุ้ยโลดนะแม่
เราไม่
ใช่
เออ
สนใจเรื่องเรียนเท่าไหร่อ่ะ
แต่เราไม่ค่อยได้ดู เพราะว่าเราอยู่แค่คณะ
ใช่
ที่สุดค่ะ
ตรงนี้ไกลอยู่
เออ
แกเลิกเดินตามผู้ชายได้แล้วนิ้ง เพราะฉะนั้นแกดูตรงนี้ดูตรงนี้โอ้ยแกสวยเวอ
วิวดีเวอร์
ร์ จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
ไม่รู้
เอ้า
อ่ะแกรู้ไม่ใช่หรอปะครับเนี่ย
ไม่ก็ปลาคาร์ฟแต่ละสีแต่อะไรเงี้ยมันจะมีชื่อเรียกมันไง ไปฝึกงานตาปลาคาร์ฟอะ
คืออันนี้คือประโยคบอกเล่าหรือประโยชน์อวด
ไปประโยคอวด
ไป
ประโยคอวดเหรอคะเนี่ย
นิดนึงแต่ว่า
เหตุเกิดจากมีปลาคาร์ฟใช่ไหม
แอนนาเสืองามเอี่ยมไทยแลนด์ แกทำไมแกเป็นคนที่สายตาว่องไวส่องผู้ชายไปทั่วอย่างนี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เลิกลาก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 
มือตรงนี้ได้ไหม
คือถ้าเราบอกว่าไม่ได้อะ
มันจะเปลี่ยนที่
ใช่เราขี้เกียจแล้วดัง
แก ตรงนี้สวยมาก street โอ
โหย ดีอะแสงดีมากแกชุดแกเข้ามากที่นี่อะ ไปแม่เราต้องไปหามุมถ่ายรูปกันแบบสับแบบใหม่ฮะ
อยากได้แบบไหน
อยากได้ street street อะแม่
street เหรอ
แบบไหนดี
โอ้แม่
แบบนี้
street
แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ street ค่ะอันนี้สลัมเนาะ แล้วอะไรไงรู้ปะเข้าด้วยนะ ทำมาเป็นแต่งตัวสวย
เออแล้วบอกอะไรใส่ชุดนักศึกษาแล้วดูใส่ชุดอะไรมางง
ใส่ชุดไพรเวทมาคนเดียว
แล้วทำไมเป็นชวนมาคณะนี้คิดอะไรรู้อยู
อุ้ยผู้ชายอยู่ข้างหลัง
่
ทุกคนจะโดนแกง
เห็นไหมกำตามสนองไหม
ทุกคนจะโดนแกงค่ะตรงนี้นะคะ และนี่นะคะ บรรยากาศดีมาก I love มากเลยดูค่ะโคตรร่มรื่นเลยอะตรงเนี้ย
แม่ทำอะไรอยู่
กำลังใส่อุ๊ย ใส่ค่าที่จอดรถนะคะเพราะว่าถ้าเกิน30นาทีเนาะจะต้องเสียตังค์ด้วยฮัลโหลทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นตึกคณะของพวกเราเองนะคะโอ้โชคดีมากมีไหว นี่คือเรามีแขกรับเชิญเข้ามาอีกคนหนึ่งนะคะต้นคลิปไม่มีนะคะก็คือคุณมะเหมี่ยวเกี่ยวหัวใจ นะคะ ฮัลโหล เฮ้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปทัวร์มหิดลนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย ก็แบบว่าพาไปจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าสถานที่ในมหาลัยมันเยอะมาก แล้วก็คือยังไม่ถึง1 ใน 10ของที่เราจะพาไปเลยเนาะ
เยอะมาก
ค่ะ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะทำไมจะจอย นะคะ
เผื่อเป็นไอเดียเผื่อใครอยากมาเที่ยวนี้ก็ได้นะ
จริงๆก็แบบตอนเย็นๆก็อาจจะแบบมาวิ่งเล่นออกกำลังกายก็ได้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จุ๊บ